Last year,
เมื่อปีที่แล้ว
Mesu husband mother died.
แม่ของสามีแม่สุได้เสียชีวิต
แม่ของสามีแม่สุ Last year.
เมื่อปีที่แล้ว
And Bright Romance is the one who hosts the funeral for Mesu husband
แล้วไบโรแมนก็ไปจัดงานศพให้กับแม่สามีของแม่สุ
mother. If you still remember,
ถ้าหากว่าพวกคุณยัง จำได้
we all went to the Methodist church together.
พวกเราทุกคนไปที่คริสตจักรด้วยกัน
Right? And I was the pastor who lead the funeral.
แล้วผมก็เป็นผู้ไปนำพิธีศพ
And I preached the gospel at the funeral.
แล้วผมก็ไปประกาศข่าวประเสริฐที่งานศพ
And Kuge team and Ming team just follow up and preach the gospel, lay hand on the sick after the funeral finish.
และทีมของครูเก๋และอาจารย์หมิงก็ไป follow up ไปวางมือไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับผู้คน ที่มาร่วมงานศพ
There was one man
แล้วมีคนคนหนึ่ง
got saved on that day.
ที่ได้รับความรอดในวันนั้น
Actually, there are many people got saved.
จริงๆมีคนมากมายที่ได้รับ ความรอดในวันนั้น
But there was one man got saved.
แต่มีคนคนหนึ่งที่ได้รับความรอด
His whole house is Buddhist.
แล้วทางบ้านของเขาเป็นคนพุทธ
His parent was Buddhist.
พ่อแม่ของเขาก็เป็นคนพุทธ
And himself is Buddhist in the ID.
แล้วตัวเขาเองในบัตรประชาชนก็เขียนว่าเป็นคนพุทธ
But since that day that he received the Lord,
แต่ตั้งแต่วันนั้นที่เขาได้ต้อนรับพระเยซู
he always speak to his mother
เขาก็พูดกับแม่ของเขาตลอด
because he know that he have a heart disease condition.
เพราะเขารู้ว่าเขามีโรคหัวใจ
He said,
เขาบอกว่า
"I want to be a Christian, I want to be a Christian, I want to go in the Christian way."
ผมอยากเป็นคริสเตียนผมอยากเป็นคริสเตียนผมอยากไปในทางของคริสเตียน
Because at that funeral,
เพราะในงานศพนั้น
he got saved.
เขาได้รับความ รอด
And he always talk about Jesus to his mother.
เขาก็เลยพูดเรื่องราวของพระเยซูให้แม่ของเขาฟังอยู่ ตลอด
You know what happened?
แล้วคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
Last week,
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
he died because of the heart attack.
เขาตายเพราะโรคหัวใจนั้น
And his mother
และแม่ของเขา
contact Mesu.
ติดต่อแม่สุมา
Someone contact Mesu
มีใครบางคนติดต่อแม่สุมา
and say that he want to host his funeral as a Christian funeral.
แล้วบอกว่าเขาอยากจัดงานศพแบบพิธีคริสเตียน
And Mesu called me.
แล้วแม่สุก็โทรมาหาผม
And I said, like, why? This man never come to our church.
แล้วผมก็บอกว่าทำไมอ่ะผู้ชายคนนี้ไม่เคยมาโบสถ์ของเราเลยนะ
And why this man, why this family want to host funeral like Christian?
แล้วทำไมครอบครัวนี้ถึงอยากจัดงานศพแบบคริสเตียนล่ะ
And the mother said,
แล้วแม่คนนั้นก็บอกว่า
since that day that he received the Lord at the funeral,
ตั้งแต่วันนั้นที่เขาต้อนรับพระเยซูที่งานศพนั้น
he always speak that I want to go in Jesus' way.
เขาพูดอยู่ตลอดเลยว่าเขาอยากไปในทางของพระเยซู
God speak to my heart right away.
พระเจ้าพูดผ่านหัวใจผมทันทีว่า
Doesn't matter he gonna do his funeral with the Christian way or Buddhist way.
มันไม่สำคัญว่าเขาจะจัดงานศพแบบพิธีคริสต์หรือพิธีพุทธ
But right now,
แต่ตอนนี้
that man's soul
จิตวิญญาณของผู้ชายคนนั้น
is right there where Jesus is.
อยู่ตรงนั้นที่ที่พระเยซูอยู่
He is already saved.
เขาได้รับความรอดแล้ว
He already saved.
เขาได้รับความรอดแล้ว
Listen to me.
ฟังผมดีๆ
The work of evangelism, sometimes you need a thick face.
การงานของการประกาศข่าวประเสริฐบางทีคุณก็ต้องหน้าหนาหน่อย
Because sometimes people reject you.
เพราะบางครั้งผู้คนก็ปฏิเสธคุณ
But that rejection
แต่การปฏิเสธนั้น
is not forever.
มันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปหรอก
His soul already shaken by the name of the Lord Jesus.
เพราะจิตวิญญาณของเขาได้ถูกสั่นคลอนโดยพระนามของพระเยซูคริสต์
No one can resist the power of that beautiful good news.
ไม่มีใครต้านทานฤทธานุภาพของข่าวที่แสนงดงามนี้ได้
God loved the world.
พระเจ้าทรงรักโลกมาก
So he gave his only begotten Son.
จึงได้ประทานพระบุตร
Whoever believes in him
ผู้ใดก็ตามที่ เชื่อวางใจในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
will not perish but live eternal life. God became man
พระเจ้าได้มาปรากฏในสภาพมนุษย์
and died on the cross,
แล้วตายบนไม้กางเขน
shed his blood
หลั่งเลือดของ พระองค์
to forgive sins.
เพื่ออภัยโทษบาป
So a sinner man
เพื่อที่คนบาป
could be righteous
จะได้กลายเป็นคนชอบธรรม
because of his cross.
เพราะการงานบนกางเขนของพระองค์
This is the beautiful
นี่คือข่าวที่แสนงดงาม
gospel of the Lord Jesus Christ
ขององค์จอมเจ้านายพระเยซู
that you will be preaching this coming week.
ที่พวกคุณจะออกไปประกาศในสัปดาห์นี้